สวัสดีจ้า มื้อนี้ยายาสิพาหาจับตั๊กแตนง่าวไปคั่วจ้าพี่น้อง ก็ว่าไปเนาะจ้าเนาะ ตั๊กแตนหลายหลายจ้าเพื่อนๆ ย้อนยุคจ้าเพื่อนๆย้อนยุค ที่พ่อแต่เป็นเด็กน้อยเนาะจ้าเนาะ อันไปหาตกตั๊กแตนหน้าฝนตกแหมจ้าหาอะไรตั๊กแตนเนาะจ้าฝนตกแห้งๆเขาเจ้าบินบ่ไกลเนาะจ้าเนาะ ม่วนม่วนแต่เป็นเด็กน้อย อันนี้ตั๊กแตนอิตาลีจ้าเพื่อนๆตั๊กแตนเขาเจ้าก็คือตั๊กแตนบ้านเฮา หลายอยู่จ้าพี่น้องหลายหลาย ยายาว่าข่อยกินได้นี่พ่อใหญ่ว่าซั่น อืม พ่อใหญ่ว่าอั่น ถามเพิ่นเพิ่นเคยกินบ่บ่ว่าซั่น เอาอันนั้นมาสอนเพิ่นว่า คันอยากได้เอาอันเป็นคือกะวิงแหมพี่น้องแนวตักปลาแล้วน่ะมาแล่นสอนเพิ่นว่า เออพ่อใหญ่นี่หัวดีเว้ยซั่นดอก มามื้อนี้สิมี แนวได้อยู่สองอย่างสามอย่างเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ สิพา เก็บอัน เก็บหอยจ้าเพื่อนๆนี่หม้องเก็บหอยเฮาเนาะจ้าเนาะ บรรยากาศก็ได้ มาเก็บหอยเก็บหอยโคกไปไว้บ้านจ้าเพื่อนๆไปเลี้ยงเนาะจ้าเนาะไว้ก็เอาแนวเขาเจ้า จริงๆแล้วมาตกเบ็ดจ้าเพื่อนๆมาตกเบ็ดบาดนี้ฝนตกเนาะจ้าเนาะหอยก็เลยออกจ้า มองออกคักๆมองยายาเก็บนั่น บ่ได้เอาโทรศัพท์ไปนำเนาะจ้าเนาะแต่ว่าอยู่นี่ก็มีอยู่เนาะจ้าพอได้เก็บอยู่เนาะจ้าเนาะ นี่จ้าเพื่อนๆเขาเจ้าก็สิอยู่แบบนี้ล่ะ หอยทากนวลเนาะจ้าเนาะหอยหอมจ้าพี่น้องอืม หอยทากเนาะจ้าเนาะ ทากนวล หอยอิตาลีจ้าเพื่อนๆหอยโคก บ่แม่นหอยทะเลเนาะจ้าเนาะ นี่จ้าเพื่อนๆเขาเจ้าก็สิอยู่ประมาณนี้เนาะจ้าเนาะ อืม เก็บเอาเดินหม่องอัน ทางย่างลงมาตกเบ็ดนี่ล่ะจ้าเพื่อนๆย่างมาเอามีฮอดหอยว่าซั่นดอก ก็เลยเก็บเนาะจ้าเนาะ เก็บไปปล่อยไว้บ้านจ้าเพื่อนๆเก็บไปตื้มกันกับซุมอยู่บ้านเนาะจ้าเนาะ มาฮอดบ้านแล้วแล้วยายาก็สิเทออกเบิ่ง เอาใส่เทิง เทิงผักเทิงหญ้าเนาะจ้าเนาะมาให้เขาเจ้านำ กะละมังเฮาใบน้อยจ้าเพื่อนๆซ้ำใบน้อย ก็เหี่ยไปนำเนาะจ้าเนาะ เป็นผู้ซอย เหี่ยไปนำกะละมังใบน้อยโพดยังว่า
เอาเอาไม่แม่ไหม
เก็บมาเลี้ยงว่าแต่เทออก เทออกเขาเจ้าก็ไต่อยู่เด้พี่น้อง อืม เทปึ๊บเขาเจ้าก็ไต่เลยไวจ้าเพื่อนๆไวนี่ บ่พอห้านาทีดอก อัน ไต่ยาวๆออกไปโลดเนาะจ้าเนาะ ยายาสิให้เบิ่งความใหญ่ความโตของเขาเจ้าจ้าเพื่อนๆอันนี้ ตัวใหญ่ใหญ่จ้าเพื่อนๆตัวใหญ่เนาะจ้าเนาะ อุดมสมบูรณ์ดีจ้าหอย หอยป่าเนาะจ้าเนาะหอยป่าเขาเจ้าก็กิน หอยนี่เขาเจ้าบ่ได้กินคิดว่าเขาเจ้าสิบ่กินสกปรกดอกจ้าเพื่อนๆอืมเขาเจ้าก็สิกินหญ้ากินอิหยังกินธรรมชาติ คืองัวคือควายนี่ล่ะเนาะจ้าเนาะกินหญ้ากินหญ้ากินใบไม้ใบไหลไปเนาะจ้าเนาะ กินผักไปจั่งซั้น เบิ่งเขาเจ้าไต่จ้าเพื่อนๆเขาเจ้าไต่ ตัวใหญ่ๆลายๆเนาะจ้าเนาะเพื่อนๆว่าเป็นตาย้านบ่ ตัวเขาเจ้าแหม แต่ว่าหม้องเขาเจ้าจับนี่เขาเจ้าสิดูดจักหน่อยเนาะจ้าเนาะสิดูดแล้วก็สิเย็นเนาะจ้าเนาะ เย็น เย็นมือจ้าเพื่อนๆ ถึงว่าเขาเจ้าก็ไปเฮ็ดครีมแล้วแหมจ้า นี่ ไอ้ครีมหอยทากเนาะจ้าเอาเมียกเมียกของเขาเจ้าล่ะ ปีที่แล้วจ้าเพื่อนๆ ปีที่แล้วยายาว่าว่าสิได้งานแหน่ว่าซั่น หลานว่าสิเลี้ยงหอยทากเนาะจ้าเนาะว่าสิเลี้ยงหอยหมู่นี้ล่ะ เฮ็ดครีมเพิ่นว่า พ่อใหญ่ก็ ว่าสิอั่นเฮ็ดนำกันเนาะจ้าเนาะว่าสิเฮ็ดนำกัน แต่หาเช่าที่บ่ได้จ้าเพื่อนๆ นี่จ้ามาชมบรรยากาศทางในบาดนี้ยายาเอามาปล่อยแล้วจ้าเนาะ เอาใส่กะละมังเทใส่กะละมังแล้วมาปล่อยไว้ในคอกเขาเจ้าเนาะจ้า อืม กำลังไต่กันนัวเนียเลยจ้าเพื่อนๆ กำลังไต่กันยัวเยียยัวเยียเนาะจ้าเนาะ อ่าอากาศดีจ้าพี่น้องบ่แดดบ่แดดอากาศก็สดชื่นเนาะจ้าเนาะ อิหยังก็สดชื่นเบิดผักหญ้าก็ โอเคเนาะจ้าเนาะมื้อคืนนี่ฝนตกจ้าเพื่อนๆ เบิ่งสองตัวนี้ยายาวานเขาเจ้าสิผสมพันธุ์กันเด้พี่น้อง อีกสองตัวนี้ก็สี ลายเขาเจ้าก็ออกออกเปียกเขาเจ้าดำเขาเจ้าก็ออกสีดำเนาะจ้าเนาะถ้าตัวใดอั่น เปียกสีเหลืองว่าซั่นเขาเจ้าก็สีสีเหลืองเนาะจ้าเนาะ อันนี้สีสีเหลืองตัวเขาเจ้าก็สีขาวสีเหลืองเนาะจ้าเนาะ นี่จ้าเพื่อนๆยายาว่าเขาเจ้าผสมพันธุ์กันบ่ว่า อืม หอยเนาะจ้าหอยหอยหอย เรื่องของหอยหอยเนาะจ้าเนาะ เอาหอยมาให้ส้มจ้าพี่น้อง ไตหนึบหนาบหนึบหนาบดีดี ยามกลางคืนเขาเจ้าออกหากินจ้าเพื่อนๆแต่ว่าตอนกลางเว็นนี่เขาเจ้าก็ เข้าไงเนาะจ้าเนาะคันแดดก็บ่เห็นเขาเจ้า ยายาก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่ติดตามรับชมจ้า